คิดว่า YEC เชียงรายมีดีอะไรบ้างครับผม
ทำให้ได้เจอเพื่อนใหม่ๆครับ
ได้เจอเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกันนะคะ แล้วก็คุยกันได้ เป็นเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจเหมือนกัน มี mindset เดียวกันค่ะ
ครับหลายๆร้านเราเคยเห็นหน้าร้านเวลาเราขับรถในเชียงรายนะครับแต่ว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้มารู้จักกันจริงๆเมื่อมาอยู่ใน YEC นี่แหละครับ
ได้รู้จักเจ้าของเนาะได้เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วก็สามารถส่งต่องานกันได้ แล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นทายาทเป็นเจ้าของนักธุรกิจ เอ้ย เอาไม่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของนักธุรกิจก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชาครับ
เนมค่ะ
ครับเรา
ชาเนม <laughs> ต้องเป็นชาเนม
เดี๋ยวยังไงชันเนี่ย
ร้านอาหารเอกโอชาอะไรอย่างนี้
อยากไปอยากเอาใหม่ชาครับ
เนม
แล้วก็ยังไงต่อยังไงต่อ
อยู่พูดร้านอาหารเอกโอชา
ชา
คุณเป็นใครมาส่องธุรกิจกันหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชาครับ
เนมค่ะ พวกเราทำร้านอาหารเอกโอชานะคะ
ครับร้านอาหารเอกโอชาเราให้บริการอาหารทะเลไทยเมือง ทะเลไทยจีนและพื้นเมือง อาหารทะเลไทยจีนแล้วก็พื้นเมืองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เรายังรับจัดงานแต่งงานงานสัมมนาต่างๆนะครับ
เอกโอชามุ่งมั่นให้บริการและ ร่วมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน เอกโอชามุ่งมั่นให้บริการ และร่วมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนให้ทุกวันเป็นวันที่มีความหมายค่ะ ร้านอาหารเอกโอชานะคะ Hi
ทำไม คนที่เห็นคลิปนี้ต้องมาวันที่ 12 มีนาคม
ครับในวันที่ 12 นี้นะครับทุกคนก็จะได้มาเจอกับสมาชิก YEC เชียงรายนะครับ
มาเจอพวกเราค่ะ มาเจอชาเนมนะคะ แล้วก็มา ร่วมสร้างความสัมพันธ์กันเนาะ แล้วก็จะได้ มี connection เยอะๆนะคะ
ครับแล้วเราจะได้มาทำความรู้จักกัน อะไรต่อเนี่ย